พระสวยมีทุกที่ แต่พระที่วัตถุประสงค์ดีๆ ต้องรุ่นนี้เลยครับ วันนี้ผมมีวัตถุมงคลสวยๆ วัตถุประสงค์ดีๆ น่าเช่าบูชา เก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำทุกท่านครับ พระปิดตา 8 รอบ ปลดหนี้มหาสมปรารถนา หลวงปู่เถิง ปัญญาวโร วัดบ้านอาลัย จังหวัดศรีสะเกษ ศิษย์เอกหลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจาน พระปิดตา 8 รอบรุ่นนี้ จัดสร้างขึ้นเนื่องในวาระฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 8 รอบ 96 ปี หลวงปู่เถิง ปัญญาวโร วัดบ้านอาลัย จังหวัดศรีสะเกษ รุ่นนี้นอกจากจะวัตถุประสงค์ดี พระก็ยังสวยมากๆ ครับ มีรายการลุ้นสวยๆ หลายรายการ ให้ลุ้นกันอย่างจุใจ รับประกันพระสวยทุกองค์อย่างแน่นอนครับ ร่วมบุญเช่าบูชาเพียงลุ้นละ 350 บาท จัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 ลุ้น 1,000 บาท จัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ การันตีฝังตะกรุดทองคำแท้ในลัง 5 องค์ การันตีงานฝังตะกรุดเงิน การันตีงานหน้ากาก การันตีงานเพ้นท์เสมือนจริง การันตีงานพิเศษเซอร์ไพรส์อีกมากมาย หลายรายการ จัดสร้างน้อย 30 ลัง หรือเท่ากับ 3,000 องค์เท่านั้น ตอนนี้ราคาขยับขึ้นทุกวันครับนะ เนื่องจากพระสวย แล้วก็ออกในวาระดี วาระ 8 รอบ แล้ววัตถุประสงค์ก็ดีชัดเจนนะครับ อนาคตคงต้องพลิกแผ่นดินตามหากันอย่างแน่นอนครับ มวลสารหลักที่เป็นมวลสารสำคัญของพระรุ่นนี้ ก็คือดินท่าสะแบงที่เขาล่ำลือว่าแพงกว่าทองคำ ได้รับมอบจากพระอาจารย์ต้อม ปวัสสโร วัดท่าสะแบงนะครับ มูลค่าหลักล้านถูกนำมาบดเป็นมวลสารในพระปิดตา 8 รอบ ปลดหนี้มหาสมปรารถนารุ่นนี้ครับ พระรุ่นนี้ออกมานานแล้วนะครับ ปลุกเสกตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา โดยหลวงปู่เถิง ท่านเมตตานั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวอย่างเข้มขลัง สาเหตุที่ผมนำพระรุ่นนี้มาแบ่งปันทุกท่าน เนื่องจากวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนั้น เป็นสาธารณกุศลอย่างแท้จริง ผู้จัดสร้างคือหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดดอยแก้วจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเป็นพระหนุ่มนักพัฒนา ท่านนำปัจจัยนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัย ทั้งจังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จัดซื้อจัดหาข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมทั้งน้ำดื่ม พร้อมทั้งเครื่องอุปโภคและบริโภค เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยในเขตภาคเหนือในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาครับ พระรุ่นนี้จึงเป็นพระที่วัตถุประสงค์ดี น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่น เวลาท่านจะเช่าหานะครับ วัตถุมงคลรุ่นไหน ผมอยากให้นึกถึงวัตถุประสงค์เป็นหลักเสียก่อน หากวัตถุประสงค์ดีนำไปสร้างสาธารณประโยชน์ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับชาวบ้านญาติโยมได้ ผมถือว่าพระรุ่นนั้นมีพุทธคุณอย่างแท้จริง และพระรุ่นนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า มีพุทธคุณอย่างแท้จริง